สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปส่งมอบรถ All New isuzu D-Max รุ่น Space Cab ให้กับโรงพยาบาลท่าช้างกันนะครับ ตอนนี้รถก็พร้อมแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลย ขณะนี้เราก็เดินทางถึงโรงพยาบาลท่าช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการตรวจรับรถนะครับ โดยผู้ที่ไปส่งมอบในวันนี้ก็คือพี่ปูนั่นเองนะฮะ เป็นกูรูนะครับที่สุดแล้วนะฮะสำหรับสิงห์บุรีอีซูซุเซลล์ของเรานะครับ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจรับรถนะฮะดูความเรียบร้อยนะครับ ของจุดต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ตรวจรับเอกสารนะครับ ตรวจเช็ครอบๆว่ารถมีตำหนิมีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะครับส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ All New isuzu D-Max Space Cab นะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปส่งมอบรถกันที่ไหน รอติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ